เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ต้องไม่ขายของครับผมใช่ครับคุณฟังไม่ผิดคุณฟังคุณอาจจะงงๆเอ๊ะเป็นแม่ค้าออนไลน์แต่ทำไมไม่ต้องขายของเหรอจะบอกอย่างนี้ครับหลายคนเป็นแม่ค้าออนไลน์มานานแต่ไม่รวยสักทีนะครับเพราะ3เหตุผลดังต่อไปนี้นะครับอันแรกเลยนะครับให้คุณหยุดขายของเลยครับแต่ให้คุณเริ่มสร้างแบรนด์ครับแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ขายสินค้าไปเรื่อยๆครับซื้อมาขายไปตลอดนะครับสินค้าไม่มีความแตกต่างไม่เคยมีแบรนด์ไม่สร้างระบบใดๆทั้งสิ้นครับพอหยุดขายรายได้คุณก็หยุดใช่ไหมล่ะครับของเหลือคุณก็จมทุนจมของอยู่แบบนั้นแหละครับก็เลยทำให้คุณต้องควักเนื้อหมุนเงินอยู่ตลอดเวลานี่แหละครับผลพวงของการไม่มีแบรนด์เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือหยุดขายของแล้วให้เริ่มต้นสร้างแบรนด์ครับอย่างที่2นะครับคุณต้องรู้จักสร้างระบบครับไม่ใช่ใช้ตัวเองเป็นระบบครับหลายคนนะครับเป็นแม่ค้าออนไลน์มา2ปี3ปีแล้วก็ยังทำเองอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับตอบแชทเองแพ็คของเองส่งของเองอัดคลิปเองตัดคลิปเองลงคอนเทนต์เองคิดคอนเทนต์เองทุกอย่างทำอยู่คนเดียวแบบนี้แหละครับมันจะเอาเวลาที่ไหนไปพัฒนามันจะเอาเวลาที่ไหนไปหาสินค้าใหม่ๆไปหาเทรนด์ธุรกิจใหม่ๆเมื่อคุณทำทุกอย่างอยู่คนเดียวคุณมีเวลาจำกัดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นร้านคุณมาเลยไม่ต่อยอดไม่พัฒนาแทนที่จะเอาเวลาไปคิดกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์จะได้ยั่งยืนตลอดเวลาแต่กลับใช้ตัวเองเป็นระบบทำทุกอย่างอยู่คนเดียวไม่มีระบบมารองรับมันก็ไม่รวยสักทีสิครับแบบนี้และอันที่3นะครับไม่สร้าง loyalty ให้กับลูกค้าคุณครับคือไม่ทำให้ลูกค้าคุณเนี่ยเกิดการซื้อซ้ำหรือการเพิ่มยอดขายต่อบิลครับมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยต้องหาลูกค้าใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาต้นทุนที่แพงที่สุดก็คือการหาลูกค้าใหม่นะครับแล้วแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ก็มุ่งแต่หาลูกค้าใหม่อยู่ตลอดเวลาเช่นยิงแอดหาคนใหม่ให้มาซื้อของคุณไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับคุณก็ไม่มีทางรวยอยู่แล้วเพราะเงินจำนวนมากคุณเอาไปใช้ในการยิงแอดต้นทุนที่ถูกที่สุดในการขายนั่นก็คือการขายลูกค้าเก่าครับหรือการเพิ่มยอดขายต่อบิลครับซึ่งเป็น2อย่างที่แม่ค้าออนไลน์ไม่เคยคิดถึงเลยนั่นเองครับถ้าเกิดคุณไม่อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ไปตลอดชีวิตนะครับให้คุณเปลี่ยนจากแม่ค้าออนไลน์มาเป็นเจ้าของธุรกิจครับและโค้ชบีมีสอนวิธีการเปลี่ยนแม่ค้าออนไลน์ให้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบนั้นตรงๆกับคุณเลยนะครับชื่อคอร์สนะครับว่าสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ branding ธุรกิจยังไงให้ได้100ล้านต่อปีเปลี่ยนแม่ค้าออนไลน์ให้เป็นเจ้าของธุรกิจคอร์สนี้นะครับเหมาะสำหรับคน3ประเภทนะครับคนแรกนะครับคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็ต้องการสร้างระบบให้กับธุรกิจของคุณนะครับสอนตั้งแต่เริ่มแรกไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์การสร้างแบรนด์สินค้าของคุณเองการทำการตลาดและการบริหารจัดการระบบหลังบ้านโดยที่คุณไม่ต้องทำคนเดียวตลอดไปนะครับและคนที่2ที่เหมาะกับคอร์สนี้นะครับคือคนที่ขายของออนไลน์มานานแต่โตยอดไม่ได้ถึง100ล้านต่อปีสักทีนะครับทำการตลาดไม่เป็นใช้วิธีการยิงแอดแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแบบนี้ผิดวิธีแน่นอนและคนที่3นะครับคือคนที่ต้องการสร้างระบบบริหารจัดการให้ระบบทำงานแทนตัวเราครับไม่ว่าจะเป็นระบบการจัดการออเดอร์หลังบ้านนะครับระบบการจัดการการไลฟ์สดนะครับระบบการจัดการทางการตลาดหรือแม้กระทั่งระบบการจัดการเรื่องการทำคอนเทนต์ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณต้องไม่ทำเองอยู่คนเดียวถ้าคุณอยากจะโตยอดคุณอย่าลืมนะครับว่าที่คุณโตไม่ได้เพราะตัวคุณเองนั่นแหละคือคอขวดขององค์กรคุณเองนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคน3ประเภทนี้อยู่คุณเหมาะกับคอร์สนี้ มากๆเลยครับ ในคอร์สนี้จะสอนครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ branding สินค้านะครับ ไม่ใช่การซื้อมาขายไป สอนการเพิ่มมูลค่าสินค้าให้กับคุณนะครับ ไม่ใช่แข่งกันแต่ราคาถูกๆนะครับ ถ้าเกิดคุณได้เรียนรู้คุณจะรู้ได้เลยครับว่าทำไมลูกค้าต้องมาซื้อของกับคุณไม่ใช่ซื้อของกับคู่แข่งครับ สอนวิธีการทำการตลาดทั้ง 5 รูปแบบนะครับ สอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สอนการใช้ AI ในการคิดคอนเทนต์ทำคอนเทนต์และการ position branding ของคุณ สอนสร้างระบบ สอนสร้างทีมงานให้บริหารจัดการโดยไม่ต้องพึ่งพาคุณแต่เพียงคนเดียว และถ้าเกิดใครเรียนคอร์สนี้นะครับ คุณจะได้ทั้งหมด 6 อย่างดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกคือหนังสือเล่มนี้ครับ เป็นหนังสือที่มีให้สำหรับประกอบการเรียนของคอร์สนี้เท่านั้น หาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดทั่วไปที่ไหนไม่มีขายนะครับ มีแต่คนเรียนคอร์สนี้เท่านั้นที่ได้หนังสือเล่มนี้ อันที่2นะครับก็คือเอกสารเวิร์กช็อปจับมือทำเลยนะครับผมไม่ใช่เรียนอย่างเดียวนะครับ แต่มีการเวิร์กช็อปร่วมทำไปกับโค้ชบีในคอร์สนะครับไม่ใช่เรียนรู้แต่ทฤษฎีเท่านั้น แต่คุณได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยครับ และอย่างที่ 3 คือหนังสือเล่มนี้ครับชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนครับเป็นหนังสือที่สอนเรื่องการขายของบน TikTok โดยเฉพาะตรงๆเลยครับและอย่างที่4นะครับคือคอร์สนี้เลยครับสอนยิงแอด Facebook 100บ้านง่ายนิดเดียวนะครับเป็นคอร์สที่ให้คุณสามารถเรียนวิธีการยิงแอด Facebook ได้ครับและอย่างที่ 5 คือคอร์ส TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวครับและอย่างที่6นะครับนั่นก็คือการได้รับสิทธิ์ในการโทรปรึกษาโค้ชบีฟรีนั่นเองไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะครับทั้ง 6 อย่างนี้นะครับโค้ชบีให้คุณเป็นแพ็กเกจสำหรับคนที่เรียนคอร์สนี้โดยตรงเลยครับถ้าคุณสนใจนะครับอยากเปลี่ยนตัวเองจากแม่ค้าออนไลน์ให้เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแนะนำให้เรียนเลยนะครับเพราะตรงเป็นอย่างยิ่งเลยครับผมถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์